ส่วนช่วงนี้ค่ะต้องบอกว่าสินค้าหลายอย่างค่ะบางดุนขึ้นราคา ซึ่งสำนักงานพาณิชย์จังหวัดแต่ละจังหวัดนะคะก็ได้มีการจัดโครงการพาณิชย์ลดราคาค่ะ อย่างที่จังหวัดพัทลุงค่ะ พาณิชย์จังหวัดก็ได้มีการจัดโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน พาณิชย์ลดราคา Mobile ทั่วไทย Lot ที่ 20 ค่ะ เทนาสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพัทลุงค่ะเขาได้เปิดโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน ภายใต้ชื่อพาณิชย์ลดราคา Mobile ทั่วไทย Lot ที่ 20 นำสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นอย่างต่อการครองชีพนะคะ มาจำหน่ายให้กับประชาชนในราคาประหยัด ทั้งหมูเนื้อแดงกิโลกรัมละ160 บาทน่องไก่ติดสะโพกกิโลกรัมละ65 บาท ไข่ไก่เบอร์ M ค่ะ หรือว่าเบอร์ 2 เบอร์ 3เนี่ยแผงละ95 บาท แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ กิโลกรัมละ20 บาท
อีกทั้งนะครับยังมีสินค้าที่จำเป็นหมวดอาหารและเครื่องดื่มหมวดผลิตภัณฑ์ปรุงรสหมวดของใช้ประจำวันหมวดผลิตภัณฑ์ชำระร่างกายหมวดผลิตภัณฑ์ซักล้างหมวดยารักษาโรคออกไปขายในพื้นที่ชุมชนทั่วทุกอำเภอในจังหวัดพัทลุงเป็นเวลา 60 วันด้วยกันนะครับเริ่มบริการออกขายสินค้าในวันที่ 19 กันยายนถึงวันที่ 17 พฤศจิกายน 2565 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาโดยวันแรกนะครับออกขายจำนวน 8 จุดคือหน้าสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพัทลุงที่ว่าการอำเภอป่าพยอมเทศบาลตำบลลานคอยศาลาหมู่ที่ 4บ้านคลองใหญ่ วัดเกาะคันทาวาสตำบลเกาะเต่าอำเภอป่าพยอมที่ว่าการอำเภอศรีบรรพตองค์การบริหารส่วนตำบลเข้าปูและองค์การบริหารส่วนตำบลเข้ายาอำเภอศรีบรรพตนะครับคณะที่นาสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพัทลุงซึ่งเป็นจุดขายสินค้าราคาถูกเนี่ยวันแรกก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาซื้อสินค้ากันจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะข้าวสารไข่ไก่และก็น้ำมันพืชครับ
สำหรับกิจกรรมพาณิชย์ลดราคา Mobile ทั่วไทยล็อตที่ 20 นะคะ จัดขึ้นเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและก็ลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชน ในช่วงสถานการณ์เศรษฐกิจชะลอตัวนะคะ การปรับราคาเพิ่มขึ้นของพลังงานที่ทำให้ต้นทุนและก็ราคาสินค้าเนี่ยมีสูงขึ้น เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่นะคะได้มีช่องทางเลือกในการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตประจำวันในราคาประหยัดได้มากขึ้นค่ะ
อืม
นี่หลายๆจังหวัดก็จัดกิจกรรมนี้นะคะ โดยพาณิชย์จังหวัดต่างๆค่ะ
ครับ
ก็ได้มีการนี้ค่ะพาณิชย์ลดราคา ก็จะมีการพาสินค้าที่จำเป็นในครัวเรือนนะคะ ไปจำหน่ายในจุดต่างๆ เพราะฉะนั้นนะคะใครอยู่จังหวัดไหนติดตามได้จากเพจของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดของนั้นๆนะคะ เขาก็จะมีการบอกนะคะว่าวันนี้เนี่ยจะมีสินค้าลดราคาไปวางจำหน่ายที่ไหนก็ตามไปซื้อกันได้ค่ะ